ใครจะวิ่งได้ก่อน
ใครจะทำอะไรทีเนี้ยวุ่นวายแล้วทีเนี้ย
ใครจะเล่น
เดี๋ยวต้องให้ เนาะอีหลาหน่อยลมดีเนาะ โอ้ แมวพบกับช่องโพเซนน้ำดิน Channel ค่ะกันน้องกินเต็มนะคะเนาะพร้อมสมาชิกใหม่ ชื่ออะไรจ๊ะ
แต่กล้วยน้องหมาน้องกินเต็มเอง
จ้าชื่อเฉาก้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาน้องกินเต็มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น่ารักไหมเฉาก้วย
น่ารัก
น่ารักเนาะค่ะ
ของของหน่อย
ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยจ้ะค่ะ น้องเฉาก้วยเนาะค่ะเนาะ
ของ
อ่าสมาชิกใหม่ของเฮาเนาะค่ะ
ของน้องกินเต็ม
ค่ะ ไอ้ยังนั้นมดกัด
เนี่ย
โอ้ยแมนมดกัดมาหาอ่านถอยมาเร็ว หมดหมดหลายเนาะค่ะเนาะหมดกัดขาน้องกินติ่ม <laughs> นี่ค่ะหมดกัดขาผุน <laughs> อ้าวเฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วยขี้ลิ้นเนาะค่ะเนาะ
เอาไว้ อ๋อลืมบอกวันนี้เราจะมา
ค่ะ นี่ค่ะ มา
มาดูน้องโตโต้กับน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะแต่แหววเนาะค่ะเนาะเขาก็มารอเพิ่นเขาคอกเนาะค่ะเนาะก็มาเหมือนเดิมจ้ะก็มาเลี้ยงอยู่ หลังสวนผาวเฮานี่ค่ะเป็นโฮมมีโฮมเนาะค่ะเนาะโฮมผาวเฮาเพราะว่าอากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องแต้วแววเพิ่นกะ มากินหญ้าอยู่ใต้สวนผาวเฮาเองนี่ล่ะจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม
ไปไหน
นี่ค่ะ แดดมื้อนี้แดดแห้งเป็นพิเศษเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะน้องกินเต็มเพิ่นเลิกเรียนแล้วเพิ่นกะ อ่ามาซอยป่าเลี้ยงน้องงัวเนาะค่ะเนาะน้องควาย ค่ะน้องงัวเพิ่นก็อยู่ข้างล่างพุ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่โตโตค่ะโตโตเพิ่นก็ กินหญ้าอยู่นี่นะเนาะค่ะ ก็ เหมือนเดิมแล้วค่ะก็ผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ ปล่อยเป็นในฝูงใหญ่เพิ่นบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะติดสาวเนาะจ้ะ นี่ค่ะน้อง เฉาก๊วยเพิ่นก็ไปเบิ่ง อ่า
ต่อน้องกินเต็ม
อายไม่รู้เฮ็ดหยังโนพุ่นน่ะ
เอ
<laughs> ย่านเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะ
อ จะไว้วันนี้เหรอ
เฉาก๊วยย่านย่าน ย่านอายไม่ไอย่านอายโตโต
ไม่เคยเห็น
<laughs> ไม่เคยเห็นกัน
ตอนมาแรกๆกินข้าวสามถ้วย
อ่า มาใหม่มาใหม่ค่ะ แล้ว มาแรกๆหิวหิวหิวหมากเลยเนาะ
สาม
สามถ้วยเลย โอ้ น้องเฉาก๊วยกินข้าวสามถ้วยเลย รู้สึกกินหลายแท้หิวแม่นวะ อืม นี่ค่ะขี่เล่นขี่เล่นมาเฉาก๊วยนี่นะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เป็นแสนหรูนะจ๊ะ
แถมส่วน
แสนซนแสนรุ่นค่ะ เอินเด้อเอิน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 มาเด้อ
อันนี้ปวดสามนะไม่ใช่ปวดสอง
เดี๋ยวนี้ปวนสามน้องกินเต็มว่าเป็นสองปวนละสามปวนละเนาะจ๊ะเนาะ ค่ะ เสือกล้วยเพิ่นเสือกล้วยเพิ่นขี้หอนเนาะค่ะเนาะ
ไปนอนที่ตก
เพิ่นไปนอนขี้ตุ่มเอ้ยใบเขาบ้านเด้อเสือกล้วยเด้อ
อยู่บ้านหามเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำให้
ฮะ โอ้เดี๋ยวเรากินเต็มมาเดี๋ยวอาบน้ำให้เมื่อวานลุงมาอาบน้ำให้เลยเด้ เออ
สดชื่น
เออดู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  เพิ่นเพิ่นหอนเนาะค่ะเนาะอากาศเพิ่นหอนเพิ่นก็ไปนอนในในน้ำน้ำที่เขาเปิดใน
ขี้ตก
ให้น้องงัวเนาะค่ะเนาะมันไหลลงมาค่ะ อ่า
มันล้น
เนี่ยมันหล่นกะละมัง นี่ค่ะเพิ่นก็มานั่งเบิ่ง
โตโต้
อ่าโตโต
พี่โตโต้
พี่โตโตกินหญ้าเนาะแล้วน้องกินเต็มเนาะ
อยากกินด้วยเหรอ
น้องกินเต็มมื้อนี้ทำการบ้านเสร็จหรือยังจ๊ะถึงมา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว มื้อนี้ป้าก็ลงมือลงวันป้านึกว่ามื้อนี้วันศุกร์ น้องมื้ออื่นจะเป็นวันเสาร์น้องกินเต็มมาบ่แม่นน้องกินเต็มมามื้ออื่นเป็นวันศุกร์
ตุกก่อนสิถึงจะเสา
เออป้าก็ลืมลืมเนาะจะให้เป็น
จะแววเริ่มเดินมาหาแล้ว
จะให้เป็นวันหยุด
จะแววเดินมาหา
อ่ะ เดี๋ยวต้องเอาเดินมาหาเหรอ นี่ดูซิดูซิ แต่แววเดินมาหาอีลีนะ แต่แววเอ้ย แต่แววของเรา แต่แวว นี่ค่ะ
เห็นพี่จิตเต็มไหมเนี่ย
เห็นพี่กินเต็มไหม แต่แวว ไปหน่อยน่ารักของเราเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวน้องแต่แวว นี่ค่ะ กินหญ้าก็ดีดีดีนี่ค่ะมัน มีห่มเผา ก็จะ เย็นเนาะค่ะเนาะนี่ใส่ห่มเผาของเรา ไปอยู่กลางแจงบ่ได้เนาะค่ะ
ร้อน
หอนแห้งค่ะต้องรีบเลยเขาห่ม ว่าวันนี้ร้อนร้อนนี่ค่ะตอนเย็นก็เริ่มมีลมแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มมีลมแล้วนี่ค่ะ
พี่ พี่เจ๋วไม่ร้อนอ่ะ
เริ่มมีลมพี่เจ้าเพิ่งออกจากห้องเมื่อกี้เอง นี่ค่ะเริ่มมีลมแล้วค่ะเนาะค่ะ ลมมาแล้วเย็นเย็นเย็น เย็นเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายามกลางวันก็ร้อนนู้นน้องงัวเขาเตรียมเข้าคอกมาจ้ะเนาะ น้องงัวเขาก็ขึ้นมาแล้วเตรียมเข้าคอกแล้ว ค่ะ แต่แววเขาก็เตรียมเหมือนกัน แต่แวว
น้ำเจ็บแบบ
ไอ้เบิ่งหน้าตาเนี่ยเป็นยังไง
ก็เห็นกล้องไม่ดู
อืม นี่ค่ะ
อาย
อายกล้องหรือยังไง หืม ให้ดูสิโอ้ยอีหลาอารมณ์ดีบอมื้อนี้ อีหลาหน่อยอารมณ์ดีบอ
ดีไหม
โอ้อารมณ์ดีแล้วผุนกินหนาตุยๆอยู่เลย นะอีหลาหน่อยอารมณ์ดีเนาะ โอ้ อีหลาหน่อยก็ปุกลุก ค่ะ เพิ่นได้กินหญ้าในห่มก็อารมณ์ดีค่ะ
ลมก็เย็น
กินหญ้าแล้วก็ไปเฮ็ดหยังไปนอนน้ำคลองมันบ่น้องกินเต็ม กินหญ้าแล้วก็ไปนอนน้ำคลอง
ร้อน
น้องกินเต็มเพิ่นก็สิบ่กล้าเข้าใกล้น้องแต่แววสักเท่าไหร่เพราะว่า อ่า เพิ่นเล่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นเล่นแต่เอาหัวส้นๆน้องกินเต็มเพิ่นก็ย้านเนาะค่ะเนาะ
จอจอ
นี่ค่ะ เนาะแต่แววเนาะ เล่นแห้งไงเดี๋ยวนี้เพิ่นใหญ่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เล่นคือเก่าบ่ได้เนาะค่ะเนาะน้องกิเต็มบ่เจ็บน้องกิเต็มก็สิแล่นหนีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กินหญ้าดีๆเนาะจ้ะ เนาะแต่แหววเนาะ หืม มุดน้ำก็เก่ง ค่ะ คันบ่มีน้ำเล่นเพิ่นก็ไปมุดกันละมั่ง <laughs> แม่นบ่อีหล่าแต่แหววหืมเบิ่ง หืมอีหล่าเนาะ กับเอื้อยเจ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หญ้าดีแฮง สอบมักเล่มหญ้าสั้นๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาแหววของเรา อยากกลับบ้านละบ่ หืม อยากกลับบ้านละบ่ ไอ้เจ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จับไว้
ห้ามไปนะไปบ้านใดไปบ้านใดไปบ้านใด ไปบ้านใดทานน้องงัวก่อน ทานน้องงัวก่อนหืม ไอ้เจ้าอย่าเพิ่งไปนะ ไปยังพันใดเพิ่นอยากนอนน้ำคลองแล้วค่ะเนาะค่ะ อยากกลับบ้านแล้วอยากไปนอนน้ำคลองแล้ว แม่นบ่น้องกินเต็ม
ไม่เกี่ยวจับไว้คาดรองเท้ามา
ว้าย เช้ากล้วยขึ้นได้ขับลูกเฒ่าไอ้กินเต็มเนาะ ได้ตื้อแซ่ปานนี้แล้ว อ่า นี่ค่ะ เช้ากล้วยเพิ่น ไปเอาขาบรองเท้าไอ้กินเต็มมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นั่น เช้ากล้วยเพิ่นก็กินไม้ขี้รินเนาะค่ะเนาะขี้อ่อนเนาะค่ะ ค่ะ เช้าเช้ากล้วยเป็นหมาเพศเมียเนาะจ้ะนี่ค่ะ เจ้าของเพิ่น บ่เอาเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอาเพิ่นมาเลี้ยงเนาะค่ะ ค่ะ เป็นหมู่กับ เจ้ากาแฟโอเลี้ยงค่ะ นี่ค่ะ มาแล้ว ค่ะ พี่ไมโล ทดสอบเล่นเนาะค่ะเนาะ เออเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆอายไมโลเล่นค่อยๆน้องเด้อน้องเด้อ ค่ะ เล่นเล่นอืม
กำลังวิ่งเล่นไล่จับ
เล่นไล่จับเปิดกับพี่กินเต็มนี่ค่ะ ไหนไหนไหนสองตัวไปไหนอะ เจ้ากาแฟโอเลี้ยงไปไหนกัน เงียบเชีย ปกติเจ้ากาแฟเจ้าโอเลี้ยงสิมาปนอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ ไปใส่บุนี่เอิญเวิ้งล่ะน้องกินเต็ม ไปใส่กับบ่หู คือเงียบแท้ โอ้ นี่ค่ะ
ไว้ ไม่จับแล้วหรอไม่จับแล้วหรอ จับไว้จับไว้
น้องแต้วแววเพิ่งกะนี่ค่ะ
ไว้
โอ้ยมาแล้ว
วิ่งเล่นเลยจับ
มาแล้วมาแล้วจ้านี่ด่วนเลยนี่ ด่วนเลยด่วนเลย ด่วนเลย เจ้ากาแฟเจ้าโอเลี้ยง
กำลังจะเล่นวิ่งไม่จับ
แล้วกำลังจะวิ่งไล่จับ สองป่วนมาพอดี วุ่นวายแล้วทีเนี้ยอ่ะ
ใครจะวิ่งไล่จับ
อ่ะใครจะทำอะไรทีเนี้ยวุ่นวายแล้วทีเนี้ย
ใครจะเล่นวิ่งไล่จับกับพี่
เดี๋ยวต้องให้น้องแต้วแววจัดการ หุ่น
วิ่งไปวิ่งไล่จับ วิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> ไม่โลไม่โลเล่นกับน้องค่อยๆเด้อหุ่น เจ้า
เฉาก๊วย
เจ้ากล้วยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เอ้ย
มันมักหยอกกันหลินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
นี่แหละวันนี้
น้องกินเต็ม
ตอนนี้เฉาก๊วยเป็น
เจ้ากล้วยคน
ว้ายอยากก็แปลกอ่ะ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้เต็มวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้เรียกไปทางนี้เร็วเรียกไปทางนี้มา เรียกเรียกเฉากล้วยเร็วเรียกกาแฟเร็ว
ทำไม
เรียกมาทางนี้ลงไปทางนู้นจะไปทางนาเราหนุนไป
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
อ่าไปเร็วมันจะได้แบบ
กาแฟกาแฟเลี้ยง
เนี่ยมันมีแต่มีแต่ก่อนขี่ไถเร็วเร็วมันเล่นมาสะดวกเร็วเร็ว มันสิหล่มไป ไปไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
ยังวิ่งไล่จับเหรอ
เอาวิ่งเลยจับไปที่โล่งๆไปที่โล่งๆเลยไปที่โล่งๆเลย ค่ะ
แสบฉันแสบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเลียนหล่มเด้ ไปที่โล่งๆจะสิบ่ล่มป่ะแลนเลยแลนเลย
แน่นอนแน่นอน
อ่าเรียกเลยเรียกเลยเรียกสองป่วนด้วยป่ะ สองป่วนก็สอบหยอกกันเนาะค่ะเนาะ
เขาเลี้ยงข้าวอะไร
หยอกกันเนาะค่ะนี่ค่ะ อ่าวิ่งไปทางนู้นเลยน้องกินเต็มวิ่งไปเลย
วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ
อ่าวิ่งเลยจับเลยเรียกด้วยเรียกด้วยจ้ะ
มาจับสิ
เรียกสิเรียกเรียก
กาแฟเลี้ยงเฉาก๊วย
เรียกเขาเรียกชื่อเขา
กาแฟเลี้ยงเฉาก๊วย
เจ้าอะไรนั่น
น้องกาแฟ
เจ้ากาแฟเหรอเรียกเรียกเจ้าเลี้ยงแล้ว เรียกเจ้าเลี้ยงด้วยสิ นั่นเฉาก๊วยไปแล้วเรียกเฉาก๊วยด้วย
พอแล้ว
ค่ะ
เอาสิ
แต่แววเขากลับไปหากินอยู่นู้นลงไปหากินข้างล่างแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องวัวของเราก็
เดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะเตรียมตัวเข้าบ้านแล้วจ้ะ
กาแฟ รอแน่รอแค่
ค่ะ
นี่แผนการล่อ
<laughs> กินเต็มปกติก็น้องมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไอ้ไอ้น้องโอเลี้ยงไปใส่ นี่เจ้ากาแฟดำ
ว่าไง
อืมกัดอะไรเล่นอะไรกันน่ะนะ
วิ่งไล่จับ
เออ แต่แมว ค่ะ เดี๋ยวก็ อากาศมันก็เย็นลงแล้วเนาะค่ะ บ่ฮ้อนเท่าค่ะบ่ค่อยฮ้อนแห้งแล้วจ้ะ แดดอ่อนแล้วเนาะค่ะ ค่ะ น้องเต้ก็ออกหากินแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ฮ้อนแห้งที่สุดเนาะค่ะ ค่ะ แดดเพิ่นก็อ่อนแน่บ่บ่แห้งแล้วค่ะ น้องงัวน้องควายเพิ่นก็ สิหาเล็บหญ้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ไอ้ตัวโตเพิ่นก็กินหญ้าทั้งพูนเนาะค่ะเนาะไอ้ตัวโต นี่ นี่ก็ น้องเฉาก๊วย หมาของน้องกินเต็มน้องกินเต็มบ่ะ ไปเล่นขี้ต้มมาน้องกินเต็มบ่ะ หืมโอ้เป็นนอนเป็นนอนขี้ต้มมา นอนน้ำมาเขาหอนด้วยน้องกินเต็ม ร้อน
ไปเล่นกับเล่นรถเลี้ยงเหรอ
เออ มีแต่มีแต่
ก็คือตะไว้ที่น้องติดเต็มมาก
อืม น้องควายติดน้องกินเต็มมากเลย ว่ามันหมาน้องกินเต็มเนาะน้องกินเต็มให้กินข้าวมันเนาะ
ก็คือ ทุกเช้าอ่ะก็จะไปหาหำ
อืม ทุกเช้าต้องไปหาน้องกินเต็มใช่ไหม
แล้วก็ส่งหำมา
โอ้ส่งไปโรงเรียนด้วยโอ้เก่งมากเลยเฉาก๊วยนี่อ่ะเฉาก๊วยเฉาก๊วย
วัด
เฉาก๊วยตุ๊ดตุ๊ดเร็ว เฉาก๊วยเร็ว
แล้ว
อ่ะตุ๊ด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 เร็ว
เรียกกาแฟ
เฉาก๊วย กาแฟไอโอเลี้ยง สองปวนนี่ ยางมึนเลยค่ะยางดื้อเลยค่ะเฉาก๊วยนี่เออบ่แม่นค่ะน้องกาแฟ เฉาก๊วยก็เห็นกาแฟเข้ามาแล้วก็ประกาศเขากาแฟแกโอเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นั่น เอาน้องเต็มเข้ามาจบคลิปดีกว่ามา อ่ะจบคลิปฝากแบงค์นะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเกษตรทำทีแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป
ค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า